รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการบอกข่าวชาวทุ่ง วันนี้จะพาท่านไปพบกับ วิธีการแกะตา ซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญสำหรับการปลูกองุ่น ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ไปพบกับเทคนิคต่างๆ การดูแลรักษาและการแกะตา องุ่น เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี เชิญตามผมไปเลยครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยน้ำนาเชอร์ ใสบริสุทธิ์ดูดซึมได้ง่าย pH เป็นกลางจากสหรัฐอเมริกา โดยบริษัทโปรเจกต์ฟิลจำกัด
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตไม้ผลคุณภาพสูงนะครับหล่อเลี้ยงตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ แปลงที่เราอยู่นะครับนี่เป็นแปลงองุ่นนะครับ ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวก เดี๋ยวเรามาพบกับท่านเจ้าของแปลงครับ เฮียบัณฑิตหรือเฮียเม้งครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้คึกคักเลย
ครับ
มีคนงานร่วมร้อยเลย
ครับ
ตอนนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
แกะตาครับองุ่น
แกะตานี่หน
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับ
หลังจากพุนไปกี่วันครับถึงแกะตาเนี่ย
วันนี้27 วันครับ
27 วัน
คนงานเพิ่งจะได้เนี่ยครับ
ครับผม แล้วแกะตาเพื่ออะไรครับเนี่ย
ต้องการให้ โปร่งให้แสงแดดเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็ฉีดยาได้ทั่วถึง
อ๋อครับ ได้ง่ายได้ทั่วถึงนะครับ
เออ
แล้วก็ทำให้ไม่มาแย่งใบไม่มาแย่งช่อที่ออกมาเนี่ยนะครับผมครับผม
เออ ครับ
เฮียนี่ก็เฮียเม้งนี่ในดำเนินก็ถือว่าเป็นเซียนองุ่นเลย
โอ้โห
ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ยองุ่น
ก็20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปี เรียกว่าตัดมาไม่รู้กี่เป็นร้อยมีดแล้วมั้งเนี่ย <laughs>
อืม <laughs> ยังไม่ถึง
ครับหลังจากพุนแล้วการดูแลรักษาทำยังไงครับเฮียเม้ง
ก็จากพุนแล้ว
ครับผม
ที่นี่ก็ใส่ฟอร์ตี้อะนะ
อ๋อปรับปรุงดิน
ปรับปรุงดินหลังจากพุนอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์น่ะ
ครับผม ครับผมเอาเฟอร์ตี้มาหว่าน
แล้วก็ใส่ น้ำหวาน
ครับ หลังจากใช้ไปแล้วเห็นผลยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามีดนี้ยอดมันเดินดีครับ
อ๋อ
ครับ
ยอดเดินดี
เนี่ยครับ
ออกใบเบย
ใบเบยใหญ่กว่าเดิม
ครับผม คือเรียกว่าช่วงนี้ก็ต้องบำรุงกันนะครับโดยเฉพาะอย่างที่จะดึงช่อดอกเนี่ยนะครับ
ครับ
เฮียดูแลรักษายังไงครับเนี่ย
ก็ใช้เมตาลูเซต
ครับผมหมอ
ฉีดพ่นนะครับ
ครับผมผสมกับพวกฮอร์โมนต่างๆใช่ไหมครับ
ว่า ครับ
ครับยาฆ่าแมลงยาเชื้อรา
ยาฆ่าแมลงครับ
หลังจากที่เฮียเม้งใช้เมโทรเซตสูตร Tropical ไปแล้วเนี่ยเห็นความแตกต่างเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ ช่อดอกก็สมบูรณ์นะ
ครับผม
ใบ หนาดำ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ยอดเดินครับ
ครับผม เห็นเฮียเม้งเนี่ยประทับใจตัวเฟอร์ตี้มากนะครับ หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยสังเกตดินเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ดินก็ซึมน้ำได้ดี
ซึมน้ำได้ดีขึ้น
ดิน ครับ
ครับผม
รดน้ำซึมลงได้ดีมาก
ครับ แสดงว่าดินมันโป่งขึ้นนะครับเพราะว่าไอตัวเฟอร์ตี้เนี่ย มันจะมี1หนัง2กระดูกป่น คุณภาพสูงหนังป่นคุณภาพสูงและสำคัญก็คือมีกรดฮิวมิกนะครับแล้วก็มีพวกซังข้าวโพดจะไม่มีดินปนเลยที่มันซึมน้ำได้ดีขึ้นเนี่ยเพราะตัวฮิวมิกนะครับมันจะปรับสภาพให้ดินเนี่ย โป่งร่วนซุยและมีพวกซังข้าวโพดนี่ก็ไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าน้ำจะซึมได้ง่ายฉะนั้นรากมันก็เดินได้ง่ายนะครับ
อ่า
ถ้าเฮียเม้งใส่ รอไปสักพักหนึ่งถ้าหน้าฝนโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับสักพักหนึ่งนะครับจะเห็น เหมือนกับเชื้อราขาวๆมาจับเลยอันนั้นคือราที่มีประโยชน์นะครับเป็นตัวที่ปรับสภาพดิน
เหรอ
อย่างช่วงดอกช่วงนี้นะครับเฮียเม้งจะต้องฉีดมอเตอร์เซตอีกประมาณสักกี่ครั้งครับเนี่ยในการบำรุงรักษา
อ๋อนี่เดี๋ยว บานเสร็จ ผมจะฉีดอีกหนึ่งครั้งครับตอนติดลูกเล็กเนี่ยครับ เพื่อบำรุงลูก ใบ ยอด แล้วบำรุง ผลให้มัน ใหญ่ขึ้นนะครับ พอฉีดตัวนี้แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะเขียวขึ้นครับ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินเฟอร์ตี้ขยี้ดินให้ร่วนฟูโดยบริษัทโปรเจกต์ฟิลจำกัด
เฮียเม้งครับเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องเมโทรเซตเพิ่มเติมนะครับที่เฮียจะใช้เนี่ย คือตัวเมโทรเซตอย่างช่วงที่ติดลูกแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีสูตรนะครับ ตัวเป็น multi mineral นะครับเมโทรเซตสูตร multi mineral ซึ่งตัวนี้จะมีธาตุอาหารนะครับสำหรับบำรุงผลโดยตรงนะครับทำให้มีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนสังกะสีซิงค์นะครับคือเราก็จะใส่เข้าไป ในตัวพันธะเนี่ยนะครับอันนี้ผมขยายใหญ่มาเนี่ยนะครับเพื่อนำพาเข้ามาในพืชได้ภายใน2ชั่วโมงฉะนั้นเนี่ยนะครับผลผลิตก็จะดีนะครับส่วนถ้าเป็นช่วงที่จะได้ผลผลิตแล้วลูกเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยครับต้องการรสชาติต้องการให้ผลเนี่ยแข็งเปลือกแข็ง องุ่นอร่อยกรอบรสชาติดีเนี่ยเราก็มีสูตร เมตตอเซตโพแทสเซียม ซึ่งเราก็จะมีนะครับแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมเหล็กซิงค์ที่สำคัญเรามีตัวโพแทสเซียม ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กนะครับเรียกว่าโพแทสเซียมเนี่ย เป็น อนุภาคที่เล็ก ฉีดไป 2 ชั่วโมงเนี่ยพืชได้ดูดกินเลย ฉะนั้นเนี่ยคุณภาพผลผลิตก็จะดีรสชาติจะแตกต่างกับคนอื่นเลยและภายใน 2 ชั่วโมงเท่านั้น คือเราเห็นตังค์แล้วต้องลงทุนได้นะครับ โดยเฉพาะตัวเมตตอเซตโพแทสเซียม
อืม
เฮียเม้งนะครับ ผู้ที่ถือว่าชำนาญในองุ่นละมีอะไรจะฝากถึงเกษตรกร หรือผู้บริโภคบ้างครับ เชิญเลยครับ
ครับ ผมขอฝากท่านผู้ชมครับ เรื่องการทำองุ่นเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่ยากมากเลยครับละเอียดอ่อน มันเหมือนแม่ลูกอ่อนนะครับ <laughs> เนี่ย ตั้งแต่พุนตั้งแต่แกะตา แล้วก็โน้ม ซอย แล้วก็ช่วงแก่ ก็ ประมาณ10 15 วัน ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยครับ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเฮียเม้งมากวันนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสาระนะครับ การทำองุ่นอย่างละเอียดเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงครับ เทคนิคการทำ องุ่น ซึ่งจะเห็นว่า ทั้งยุ่งยากใช้แรงงานก็เยอะนะครับ การดูแลรักษา สาหัสสากรรจ์มากเลยนะครับ กว่าจะได้เป็นองุ่นคุณภาพดีๆ มาให้ท่านได้รับประทานกันเนี่ย ต่อไปนะครับ เวลาซื้อองุ่น อย่าต่อ แม่ค้าพ่อค้าเลยนะครับ เพื่อจะได้มีส่งผลถึงชาวสวนนะครับ วันนี้รายการบอกข่าวชาวทุ่งก็หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ครับ ผมสวัสดีครับ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย